สวัสดีครับ ผมภูริวัจน์ อดิเรกครับ วันนี้จะมาสรุปแผนผังความคิดของบทที่ 4 วิชา MK314 พฤติกรรมผู้บริโภคครับ บทนี้จะเกี่ยวกับบุคลิกภาพ personality กับ lifestyle หรือรูปแบบการดำเนินชีวิตครับ มาเริ่มกันที่บุคลิกภาพเลยครับ บุคลิกภาพเนี่ยก็จะเป็นทฤษฎีต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันแรกเลยทฤษฎีของฟรอยด์ก็จะพูดถึง id ego super ego ซึ่ง id เนี่ยก็เป็นสัญชาตญาณดิบนะครับ แล้วก็ super ego มันเป็น เหมือนกับว่าที่เราเรียนรู้มาจากวัฒนธรรม แล้วสุดท้าย 2 ตัวนี้จะมา balance กันเพื่อให้ได้อีโก้ครับ ต่อมาครับค่านิยม ค่านิยมเนี่ยก็จะแบ่งต่างๆ เช่นพวกประหยัดนิยม หรือพวกเจ้าหลักการ พวก สุนทรียะหรือว่าพวก art ครับ แล้วก็พวกอิงสังคม พวกศาสนานิยม แล้วก็พวกบ้าอำนาจครับหรืออำนาจนิยม ครับทีนี้ทฤษฎีของคาร์ลจุงเนี่ยเขาจะบอกว่าคนเราบุคลิกภาพก็มี 2 แบบครับ introvert กับ extrovert introvert ก็พวกเก็บตัวครับ ส่วน extrovert เนี่ยก็เป็นพวกแสดงตัวหรือว่าเปิดเผยตัวตน ต่อมาครับการรับ product ใหม่ของคนเนี่ยก็บุคลิกภาพก็ต่างกันครับ พวก innovator ครับ หรือพวกนวกร แล้วก็ต่อมาก็เป็นพวกนำสมัย แล้วก็พวก ทันสมัย แล้วก็ตามสมัย และสุดท้ายก็พวกล้าสมัยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูแบบตามความสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ยครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเช่นกัน พวกตามสังคม ต้านสังคม หรือบางคนก็แยกออกจากสังคมมาเลยครับ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือทฤษฎีการแบ่งตามลักษณะนิสัย ซึ่งลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อย่าง เอามารวมกันครับ ทีนี้พอพูดถึงบุคลิกภาพเนี่ย ก็จะมีตัว self image หรือว่าภาพลักษณ์ตัวตนเนี่ยครับ ก็มันจะมีอยู่ 4 ตัวก็คือ real self แล้วก็ self concept แล้วก็ social self และสุดท้ายก็คือ ideal self ซึ่ง real self เนี่ยก็คือเป็น ตัวตนที่แท้จริง ส่วน concept self ก็คือตัวที่ตัวเองมอง social self คือตัวตนที่คนอื่นมอง ส่วน ideal self คือตัวตนในอุดมคติครับ ครับทีนี้เราจะมาพูดถึง รูปแบบการดำเนินชีวิตนะครับ รูปแบบการดำเนินชีวิตเนี่ยคืออะไร ก็คือมันก็เป็นรูปแบบของพฤติกรรมครับ ที่ดำเนินไปไลฟ์สไตล์คือรูปแบบของพฤติกรรมต่างๆ ทีนี้ไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็จะดูออกมาเป็น 4 ตัวครับ A I O V ตัว A เนี่ยคือ activity กิจกรรมของเขาเขาทำอะไรเป็นประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน หรือปี ครับต่อมา I ก็คือ interest หรือความสนใจของเขา เขาสนใจอะไร สนใจกีฬา สนใจสุขภาพ หรือว่าสนใจเรื่องด้านบันเทิง ครับ ต่อมาตัว O O คือ opinion ก็คือความคิดเห็นของเขาครับว่าเขาคิดเห็นยังไง แล้วตัวสุดท้ายคือ value หรือค่านิยม ซึ่งก็พูดไปแล้วในตัวบุคลิกภาพครับ ทีนี้นักการตลาดเนี่ยเขาก็จะแบ่งพฤติกรรมเนี่ยเวลาเขาจัดกลุ่มพฤติกรรมจะมารวมๆกันเนี่ยครับก็จะแบ่งกลุ่มพฤติกรรมแล้วก็จะเขียนชื่อตัวอย่างเป็นชื่อคนอย่างเช่นเรียกฉันทนา ก็จะเป็นพวกสาวโรงงานใช่ไหมครับหรือว่าเป็นแจ๋ว แจ๋วก็เป็นพวกคนใช้ต่างๆและ ตัวอย่างสุดท้ายก็คืออย่างเช่นคุณลิซ่า ลิซ่าก็อาจจะเป็นแบบว่าเด็กแรดๆคนหนึ่งนะครับทาปากเป็นแบบอันนี้ก็เป็นแผนผังที่สรุปรวมทั้งหมดของบทที่ 4 ขอบคุณมากครับ